AUTOBOT Storm สี่ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่รวมเทคโนโลยี Lift mop และ สาม ดี Laser Detection ในเครื่องเดียว พร้อม Smart Dock สองจุดศูนย์ สำหรับทำความสะอาดอัจฉริยะ สวัสดีค่ะ ขอแนะนำหุ่นยนต์ดูดฝุ่น ที่รวมพลังเทคโนโลยีทันสมัยไว้ใช้ช่วยงานบ้านท่านนะคะ สินค้า AUTOBOT Storm สี่ น่าสนใจด้วยคุณสมบัติที่หลากหลาย เช่นการใช้เทคโนโลยี สาม ดี Laser Detection ที่ช่วยหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้อย่างเก่ง ระบบ Auto Lift Up Mopping ที่ยกถาดถูได้สูงสุด สิบ มิลลิเมตร และมอเตอร์ดูด สี่พัน ปาสกาลที่สามารถดูดฝุ่นจากพื้นผิวต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกับระบบนำทางและสร้างแผนที่ แอล ดี เอส Laser Navigation System ที่ทำให้หุ่นยนต์เดินทางได้อย่างแม่นยำ และสามารถสร้างแผนที่ได้มากถึง สาม แผนที่ต่างๆ คุณสมบัติอื่นๆ เช่น Carpet Detection Technology Auto Booster Suction และ Smart Dock สองจุดศูนย์ ที่มีแรงดูด หนึ่งหมื่นเก้าพัน ปาสกาลสามารถช่วยให้การทำความสะอาดมีประสิทธิภาพมากขึ้น และด้วยความจุแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมง ทำให้หุ่นยนต์สามารถทำความสะอาดได้นานขึ้น ด้วยโหมดการทำงานที่หลากหลาย เช่นโหมดอัตโนมัติ โหมดเลือกห้อง โหมดกำหนดพื้นที่ และโหมดเฉพาะจุด สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปี ทั้งส่วนหุ่นยนต์และแบตเตอรี่และมีบริการซ่อมเมื่อสินค้าเสียหาย โดยบางเงื่อนไขที่ไม่รวมในการรับประกันได้กล่าวถึงในข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อความชัดเจนและความพึงพอใจในการใช้งานของคุณ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้แล้ว ขอบคุณค่ะ